ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับฟ้านะคะ ในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้ก็จะเจอในสภาพที่โทรมๆหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้ฟ้าจะมาแต่งหน้าตามฟิลเตอร์นั่นเองนะคะ คือมันมีฟิลเตอร์ใน TikTok อยู่ฟิลเตอร์หนึ่งเว้ย ซึ่งมันสวยมากแบบ เฮ้ย มันสวยมากจริง อยากจะแต่งตามเลยนะคะ อยากรู้ใช่ไหมคะว่ารูปฟิลเตอร์เป็นอะไรยังไง เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลยนี่ฟ้าดูแล้วทุกคนมันมีความแบบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วทุกคนหน้าฟ้าไม่ได้แต่งเลยนะในลุคเนี่ยฟ้าใช้หน้าสดแล้วก็ลองกับฟิลเตอร์นี้ดูซึ่งแบบเฮ้ยอยากแต่งหน้าตามแบบฟิลเตอร์นี้จังอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะมาลองดูซิว่ามันเป็นอะไรยังไงเราจะทำได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมาลองดูดีกว่าเนาะไปทุกคนเดี๋ยวเราช้าไปแต่งหน้ากันดีกว่าค่ะเอาทุกคนขั้นตอนแรกนะคะฟ้าก็จะใส่คอนแทคเลนส์นะนี่คือใส่แล้วทุกคนแบบ ธรรมชาติมากแม่ จริงๆแล้วในฟิลเตอร์เนี่ยมันก็เหมือนใส่คอนแทคเลนส์ให้เรานะทุกคนแบบเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล นี่คือใส่แล้วนะทุกคนเข้าขนาดตาจริงเลยเขาเรียกว่า Dolly Eye ใช่ป่ะแบรนด์ Dolly Eye รุ่น Lollipop เนาะฟ้าใส่สีน้ำตาลนะคะ ก็จะเข้าขนาดตาจริงฟ้าเลย มาแล้วมาเริ่มขั้นตอนแรกคือขั้นตอนการลงผิวหน้าดีกว่าค่ะทุกคนฟ้าดูจากในรูปนะ ผิวหน้ามันดูโอเคมากแบบผิวหน้าดูสุขภาพดีวันนี้ฟ้าก็จะไม่ใช้รองพื้นนะคะ แล้วฟ้าจะใช้เจ้าตัวนี้แทนนะ เป็นของแบรนด์ Excuse Me นะคะ อันนี้เป็น ซี ซี ครีมนะคะ ที่ช่วยปรับสภาพผิวให้ดูขาวขึ้นหนึ่งระดับเลยเนาะ มีสาร เอส พี เอฟ สี่สิบห้า นะ พี เอ สามบวก เจ้าตัวนี้เหมือนฟ้าเคยรีวิวไว้แล้วปะแบบนานมากแล้วทุกคน ฟ้าก็จะหยิบมาใช้นะคะ ใช้แทนรองพื้นเลยเนาะ สภาพฟ้าเหมือนคนเพิ่งตื่นนอน ใช่ค่ะทุกคน ฟ้าเพิ่งตื่นนอน
Okay.
ฟ้าเพิ่งตื่นแล้วก็อาบน้ำนะทุกคน แล้วสภาพดูเหมือนแบบคนเหมือนคนไม่อาบน้ำอะทุกคนเข้าใจปะเออฟ้าก็ใช้เจ้าตัวนี้ทุกคนใช้แทนรองพื้นเลย แล้วก็เกลี่ยเลยนะจ๊ะ ทาคอด้วย เจ้าตัวนี้มันไม่หนาทุกคน ไม่ใช่ช่วยปรับสภาพผิวให้ดูขาวขึ้นนะ ให้มันดูดู ให้มันแลดูสุขภาพดีอ่ะ อืม ถ้าใครมีรองพื้นที่แบบว่า เฮ้ย บางเบามากอะไรเงี้ยก็ใช้แทนได้นะ แต่พาใช้เจ้าตัวนี้ มันโอเคมากๆเลย แล้วก็จะถูๆเกลี่ยๆไปเลยนะคะโอเคค่ะทุกคนสภาพก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็คือเกลี่ยทั่วใบหน้าเสร็จแล้วหน้าก็จะดูมีความเฮ้ยสว่างสดใสมากยิ่งขึ้นนะไม่หม่นหมองนะจ๊ะเอาล่ะทุกคนขั้นตอนต่อไปก็คือการทาแป้งกันค่ะ ทุกคนฟ้าจะใช้เป็นแป้งของบาบาร่านะคะฟ้าจะใช้พับแปะที่ใต้ตาส่วนที่มันหรือส่วนที่แบบว่าอยากจะปกปิดนะคะ แล้วก็ค่อยใช้แปรงทาทั่วใบหน้าเนาะฟ้าจะใช้พับก่อนเลยทาใต้ตาหนึ่งแมทแล้วก็ทาบริเวณจมูกจมูกใช่ไหมทุกคนคางหน้าผงหน้าผากอย่างงี้เสร็จปุ๊บเราก็จะใช้แปรงนะคะวนไปที่แป้งเลยแล้วก็ทาทั่วใบหน้าฟ้าจะเน้นแบบว่าให้มันดูแบบบางเบามากที่สุดอะอืมไม่อยากให้มันดูแบบหนามากจนเกินไป ก็จะได้เป็นผิวหน้าประมาณนี้เลยนะคือแบบ ดูธรรมชาติมากอะไม่ได้ดูหนาเลยอะเหมือนแค่ดู matte ขึ้นเฉยๆนะ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะมาใช้ลิปมันก่อนนะคะ เพราะว่าปากมันแห้งมาก เป็นของฮิมาลายาทาก่อน ต่อไปค่ะทุกคนเรามาในส่วนของคิ้วกันบ้างดีกว่า คิ้วก็ธรรมชาติมาก แบบเหมือนจะไม่แทบจะไม่เขียนเลยดีกว่า ฟ้าจะใช้เป็นมาสคาร่านะคะ ในการปัดคิ้วแทนเนาะฟ้าจะใช้เป็นของ Maybelline รุ่นฝาชมพูนี้เลยนะคะ หาซื้อได้ง่ายมาก แล้วก็เป็นรุ่นที่แบบว่าใช้ดีมากๆเลย ซึ่งฟ้าก็แบบชอบใช้ปัดขนคิ้วมาก เพราะว่าฟ้าเป็นคนที่แบบขนคิ้วน้อย คิ้วไม่ค่อยจะมีเงี้ยพอเวลาใช้อะมันก็จะดูเหมือนแบบมีคิ้วขึ้น พอฟ้าปัดส่วนคิ้วนะคะทุกคน เพื่อที่จะให้เนื้อมาสคาร่าติด เสร็จปุ๊บฟ้าก็จะใช้เป็นเนี่ยดินสอเขียนคิ้วที่สีอ่อน ที่มันมีแบบแป้งอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วก็ทำการหวีจัดทรงเฉยๆ ไม่รกรุงรังนะจ๊ะ แล้วก็จะแบบจากคนที่ไม่มีคิ้วก็จะมีคิ้วขึ้นมาทันทีทันใด ก็จะได้คิ้วเป็นประมาณนี้เลย ซึ่งเอ้าเรามีคิ้วแล้ว ถ้าสมมติใครอยากจะเติมอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถใช้ดินสอเขียนคิ้วที่แบบสีค่อนข้างที่จะอ่อนเลยนะ แบบขออ่อนๆเลยนะ ให้มันเป็นสีแบบเนี้ยเห็นปะเออ เขียนทับไปได้นะจ๊ะ แต่เนี้ยคือแบบพอละ พึงพอใจกับคิ้วแล้ว เพราะว่าไม่อยากให้คิ้วมันเข้มไปมากกว่านี้แล้ว เพราะในฟิลเตอร์คือคิ้วมันไม่ค่อยเข้มเลยนะจ๊ะ โอเคทุกคนขั้นตอนต่อไปนะคะ ฟ้าก็จะมาเช็ดดง shading สันจมูกสันจมูกกันนะจ๊ะ ซึ่งฟ้าดูในรูปคือมันธรรมชาติมาก แล้วฟ้าก็จะใช้เป็นที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นเลือกที่สีอ่อนที่สุดในนี้เนาะ เคาะๆเลยจ้ะ แล้วก็ปัดเลย คือสีมันค่อนข้างที่จะอ่อนมาก แล้วมันดูธรรมชาติมากอะโอเคทุกคนฟ้าก็ shading เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวฟ้าค่อยไฮไลท์ที่หลังเนาะ มาในส่วนของลูกตากันมางดีกว่าค่ะ ไม่ใช่ลูกตาสิ มาที่ส่วนของการแต่งตากันบ้างดีกว่าเนาะ การแต่งตาของฟ้านะคะ ก็คือลังเลอยู่เหมือนกันเลือกไม่ถูกว่าจะใช้อะไรดี ฟ้าก็เลยหยิบมาเท่าที่แบบว่าเออเราน่าจะใช้นะคะ ก็จะเป็นของ Novo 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 อืม ไม่เคยเรียกชื่อแบรนด์นี้ถูกเลยอะแล้วก็ของพี่ชัดนะคะ แล้วก็เป็นอายแชโดว์ของสมุโตะเนาะเขาจะแต่งออกโทนสีชมพูชมพูขอโลขอรอวะขั้นตอนแรกเลยฟ้าจะใช้มือนะคะ ในการแต่งตาวันนี้ เพราะว่าแต่งง่ายสีที่อ่อนที่สุดนะคะ ของแบรนด์พี่ฉัตรนะจ๊ะ ทาทั่วทั้งเปลือกตาเลยให้มันเป็นสีเขาเรียกว่าอะไรเป็นสีชมพูอ่อนๆอะทาทั้งสองข้างให้เท่าๆกันเลยแล้วทุกคน เสร็จปุ๊บฟ้าก็จะใช้สีเดิมเลยนะคะ ที่ทาเปลือกตาบน แล้วมาทาใต้ตากันมากดีกว่า ทาให้มันดูแบบฟุ้งๆดูเลอะๆ จริงๆอะสีเนี่ยทายังไงก็ดูไม่เลอะนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นสีมันเหมือนแค่แบบรองพื้นให้แบบว่าเรารู้ว่าสีตาเราควรจะแบบไปทางทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยโอเคค่ะทุกคนเราก็จะได้ตาที่แบบว่าเป็นสีชมพูนิดหน่อยไม่ได้แบบเยอะแยะอะไรมากมายนะจ๊ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะใช้ชมพูนี้เลยนะคะตลับนี้เนาะทาชั้นพับตานะคะทาทั้งสองข้างให้เท่าๆกันเลยนะทุกคนลุคนี้ออกมาฟ้าว่าน่าจะแต่งแล้วแบบดูสวยอะนี่คือคิดไปเองนะคือคิดไปก่อนแล้วว่าแบบเราต้องสวยอะไรเงี้ยต่อไปเราจะใช้สีสีนี้นะคะทุกคนใช้คู่กับแปรงแล้วก็จะปัดไปที่ หางตาทุกคนแบบนี้เลย หัวตานิดนึงค่ะทุกคนแบบนี้แล้วก็สลับมาที่หางตานิดนึงตรงนี้เลย หางตาล่าง แล้วก็ทำทั้งสองข้างให้เท่ากันเลยเนาะต่อไปทุกคนฟ้าจะใช้แปรงนะคะ ที่แบบเออไว้ช่วย blend เนาะให้ทุกสีมันดู smoothie เข้าหามากยิ่งขึ้น ให้มันดูแบบฟุ้งๆหน่อยเพราะว่าในรูปคือมันฟุ้งมากอ่ะทุกคนต่อไปเรามาในส่วนของตาล่างกันบ้างดีกว่าทุกคน ตาล่างอ่ะฟ้าดูจากรูปแล้วอ่ะมันก็จะมีความแบบ ฟุ้งๆตรงนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาใช้แปรงที่มันหัวเล็กๆนะคะฟ้าจะใช้สีนี้นะทุกคนจิ้มไปเลยแหกตาแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ ทำอย่างเงี้ย ให้มันเป็นสีแบบ ชมพูชมพูส้มๆหน่อย เสร็จปุ๊บฟ้าจะใช้สีนี้เลยนะคะทุกคน ทาไปที่ตาล่างเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะแหกตาแบบนี้นะแล้วก็จะทาแค่นี้พอ ต่อไปเราจะมาสร้าง dolly eye กันเราก็ทำตาแบบ ยังไงดีวะ ตุยตุยเออนึกตั้งนานว่าแบบมันเรียกว่าอะไร แล้วก็ใช้ดินสอเขียนคิ้วที่แบบว่าสีอ่อนๆอะ มาวาดต่อไปเรามาในส่วนของ glitter กันมากดีกว่านะคะฟ้าใช้เป็นของสมุโตะเลยสีจะค่อนข้างที่แบบว่าน่ารักนะคะ สีออก pink pink หน่อยปะฟ้าจะทา กึ่งกลางตานี้ก่อนเลย โอ้ยสีน่ารักมากอะเห็นปะดี สีมันไม่ได้แบบวิ้งวังจนเกินไปอะชอบอะ ทาแล้วก็แบบเบนๆเกลี่ยๆให้มันดูแบบฟุ้งๆกระจายกระจายนะจ๊ะแล้วก็ใช้สีเดิมเลยทา ใต้ตานะคะทุกคนตรงช่องขาวๆที่เราวาด dolly eye นะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนขั้นตอนต่อไปฟ้าจะมากรีดตานะคะฟ้าจะใช้สองสิ่งนี้เลยคือเป็นอายไลเนอร์หนึ่งแล้วก็ดินสอเขียนคิ้วที่มีสีค่อนข้างที่จะเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะที่ฟ้าใช้เจ้าตัวเนี้ยดินสอเขียนคิ้วเพราะว่าเป็นแบบเหมือน guideline ในการที่เราจะกรีดตาเวลาเราลงแบบอายไลเนอร์จริงๆเนี้ยมันจะได้แบบไม่ผิดพลาดอะไรอย่างงี้เนาะการกรีดตาของเขาก็จะมีหางออกมานิดนึงนะคะแล้วก็แบบแบบเขาเรียกว่าเขียนให้มันดูตาตกๆปะเออแบบไม่ได้วิ่งหางอะไรแบบขนาดนั้น ฟ้าก็ใช้ดินสอเขียนคิ้วนะทุกคนในการวาด guideline ว่าแบบเฮ้ยเราจะไปในทิศทางไหนดีแล้วเราก็ค่อยใช้อายไลเนอร์นะคะในการแบบกรีดทับอีกทีนึงเนาะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยคือแบบไม่ได้จะให้มันดูเชิดขึ้นมาเยอะขนาดนั้นนะคะเดี๋ยวขอไปเขียนอีกข้างนึงเท่ากันก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะโอเคทุกคน mission ใกล้ complete แล้วนะคะก็ฟ้าก็ไปกรีดตามาแล้วแล้วก็แอบไปปัดมาสคาร่าและดอกขนตามาเรียบร้อยแล้วนะคะจะได้ไม่เสียเวลานั่นเองนะคะต่อไปเราจะมาทาแก้มไม่ดีกว่าเนาะแก้มในวันนี้ฟ้าจะใช้เป็นที่ทาตาเลยนะคะของแบรนด์พี่ฉัตรมาปัดแก้มแทนนะจ๊ะเพราะว่าเป็นสีที่แบบ ดูละมุนมาก แล้วก็จะปัดให้แบบว่าแก้มมีสีสันนิดหน่อยแบบฟุ้งๆ เป็นแบบหวานๆอะไรอย่างงี้เนาะ เสร็จปุ๊บนะคะทุกคนฟ้าจะมาปัดตรงปลายจมูกด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีการปัดตรงจมูกจมูกด้วยเนาะให้มันดูแบบ หวานๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้ ประมาณนี้ค่ะทุกคน เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาไฮไลท์กันนะคะ อ่ะต่อไปจะใช้สีนี้เลยนะคะทุกคน เป็นสีที่แบบมีกลิตตรง glitter นิดหน่อย ปลายคางพอแค่นี้จึง จบ ต่อไปเรามาทาลิปกันดีกว่า ลิปในวันนี้ก็จะใช้แบบไม่เยอะนะคะ ดูจากปากแล้วก็คือแบบธรรมชาติอีกแล้วจ้า สิ่งที่ฟ้าได้มาก็จะเป็นสองสีนี้เลย ทาผสมกัน เพราะว่าเคยทาแล้วมันแบบสีมันจะใกล้เคียงกัน แล้วก็ทำการทาสีส้มก่อนเลย ทาทั่วริมฝีปากเลยนะคะทุกคน เสร็จปุ๊บนะคะทุกคน เราก็จะได้สีปากแบบนี้เลย ก็ยังไม่เสร็จดี ใช้สีเข้มขึ้นมาหน่อยคือสีแดง ทา ให้มันแบบว่า เฮ้ย ฟุ้งๆ เดี๋ยวฟ้าขอแอบเติมหน่อยละกันนะคะทุกคน เพราะว่าแบบยังสำหรับฟ้ามันยังไม่สุด ฟ้าจะใช้เป็นแบบว่า ตินนะคะ ทาข้างในปากนิดนึง โอเค เสร็จแล้วโอเคค่ะทุกคน finish look ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งฟ้าถามว่า เฮ้ยมันแต่งง่ายไหมตามฟิลเตอร์เนี่ย คือมันแต่งยากมาก <laughs> คือจริงๆแล้วว่าอยากจะลองแต่งดูเพราะว่าแบบมันสีสวยมากในการแต่งหน้าลุคแบบเนี้ยมันหวานมันละมุนดูธรรมชาติมากเลยค่ะทุกคน แต่สิ่งที่ได้มานั้นก็ ประมาณนี้ค่ะทุกคนถือว่ายากมากๆเลยนะ ถ้าใครอยากจะลองแต่งตามก็สามารถแต่งตามได้นะคะสำหรับฟ้า วิธีการแต่งของฟ้ามันดูไม่ยากหรอก แต่จะให้แต่งเหมือนในฟิลเตอร์ คือมันก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะ ก็โอเคค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะ เวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้พลาดนะคะวันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บ